ในยุคแห่งความตึงเครียดของสงครามเย็น สหภาพโซเวียตได้สร้างสรรค์อากาศยานที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทหาร และเป็นที่น่าเกรงขามของฝ่าย NATO นั่นคือ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ความเร็วเหนือเสียงที่มาพร้อมเทคโนโลยีปีกพับได้อันล้ำสมัย มันถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจหลักในการโจมตีทางทะเล โดยมีเป้าหมายสำคัญคือกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อแสนยานุภาพทางนาวีของโลกตะวันตก แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ เครื่องบินที่ได้รับฉายาจาก NATO ว่า Backfire ลำนี้ยังคงถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิจริง พิสูจน์ให้เห็นถึงมรดกที่ยืนยาว และความสามารถในการปรับตัวของมันจากยุคสงครามเย็นสู่ความขัดแย้งในปัจจุบัน หากคุณสนใจเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Tu ยี่สิบสอง M Backfire เราจะสำรวจนวัตกรรมและกระบวนการที่นำไปสู่การสร้างและความสามารถของมัน ตั้งแต่การกำเนิดจากเถ้าถ่านความล้มเหลวของรุ่นก่อนหน้าอย่าง Tu ยี่สิบสอง Blinder และกลยุทธ์ทางการเมืองที่ซับซ้อนในการถือกำเนิด วิวัฒนาการสู่รุ่นที่อันตรายที่สุดอย่าง เอ็ม สาม ประวัติการใช้งานอันยาวนานในสมรภูมิต่างๆ รวมถึงสงครามในยูเครน และโครงการ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม เอ็ม ที่จะปรับปรุงให้มันยังคงเป็นกำลังสำคัญในอนาคต ต้นกำเนิดจากความล้มเหลว เงาของ Tu ยี่สิบสอง Blinder เรื่องราวของ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม ไม่ได้เริ่มต้นจากความสำเร็จ แต่ถือกำเนิดขึ้นจากเถ้าถ่านแห่งความล้มเหลวของเครื่องบินรุ่นก่อนหน้าอย่าง Tu ยี่สิบสอง Blinder เครื่องบิน Tu ยี่สิบสอง ซึ่งเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงลำแรกๆของโซเวียต แต่ในความเป็นจริงมันกลับเต็มไปด้วยปัญหามากมาย ข้อบกพร่องที่สำคัญได้แก่ โครงสร้างปีกที่ไม่แข็งแรงพอที่จะทำความเร็วสูงสุดตามที่ออกแบบ ความเร็วในการลงจอดที่สูงกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นก่อนหน้าถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง และการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอยู่บ่อยครั้ง จนได้รับฉายาอันน่าสะพรึงกลัวว่าเครื่องบินกินคน Man Eater ความล้มเหลวเชิงปฏิบัติการเหล่านี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้ต้องมีการพัฒนาเครื่องบินลำใหม่ขึ้นมาทดแทน บรรยากาศการแข่งขันในสงครามเย็น ในช่วงเวลาเดียวกัน การแข่งขันทางเทคโนโลยีการบินระหว่างสองมหาอำนาจกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น สหรัฐกำลังพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วสูง เอ็กซ์ บี เจ็ดสิบ Valkyrie ในขณะที่สำนักออกแบบซูคอย ซึ่งเป็นคู่แข่งภายในของโซเวียตเอง ก็กำลังพัฒนาโครงการเครื่องบินทิ้งระเบิดไทเทเนียม สี่ เครื่องยนต์ ที่ชื่อว่า ที สี่ ซึ่งมีเป้าหมายที่ความเร็วสูงถึง สามพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงผลักดันสู่การเปลี่ยนแปลง ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด และความล้มเหลวของตู ยี่สิบสอง สำนักออกแบบตูโปเลฟ จึงต้องเผชิญกับเดิมพันครั้งสำคัญ เพื่อความอยู่รอดทางการเมือง และความจำเป็นในการกอบกู้ชื่อเสียง พวกเขาเสนอแนวทางการพัฒนาเครื่องบินลำใหม่ ที่ใช้พื้นฐานจากตู ยี่สิบสอง เดิม แต่มีการปรับปรุงขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นทางออกที่เรียบง่าย และมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าโครงการ ที สี่ ที่ซับซ้อนความจำเป็นในการรักษาหน้าจากโครงการที่ล้มเหลว และแรงกดดันทางยุทธศาสตร์ ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ตู ยี่สิบสอง เอ็ม ถือกำเนิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ การเดินทางของเครื่องบินทิ้งระเบิดลำใหม่จึงเริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่ในฐานะโครงการใหม่ทั้งหมด แต่เป็นการพัฒนาภายใต้เงาของรุ่นพี่ที่ล้มเหลว ซึ่งต้องอาศัยชั้นเชิงทางการเมืองเพื่อผลักดันโครงการให้สำเร็จลุล่วงการถือกำเนิดภายใต้ชื่อรหัสลวง การพัฒนาตู ยี่สิบสอง เอ็ม เต็มไปด้วยกลยุทธ์ที่แยบยล ทั้งในเชิงการเมืองและการออกแบบ เพื่อให้โครงการที่ออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดนี้ ได้รับอนุมัติและสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แม้ว่าตู ยี่สิบสอง เอ็ม จะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบใหม่ และแตกต่างจากตู ยี่สิบสอง Blinder อย่างสิ้นเชิง แต่มันกลับถูกตั้งชื่อว่าตู ยี่สิบสอง เอ็ม โดยตัวอักษร M ย่อมาจาก Modernize นี่คือกลยุทธ์สำคัญเพื่อความอยู่รอดของโครงการ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบภายใน การใช้ชื่อเดิมทำให้ดูเหมือนเป็นเพียงการปรับปรุงเครื่องบินที่มีอยู่แล้ว ช่วยให้โครงการได้รับอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาลโซเวียตได้ง่ายขึ้น ซึ่งอาจไม่ต้องการอนุมัติโครงการเครื่องบินทิ้งระเบิดใหม่ทั้งหมด หลังจากที่ตู ยี่สิบสอง เพิ่งเข้าประจำการได้ไม่นานเพื่อลดข้อจำกัดจากสนธิสัญญา ในระหว่างการเจรจาสนธิสัญญาจำกัดอาวุธยุทธศาสตร์กับสหรัฐอเมริกา การนำเสนอตู ยี่สิบสอง เอ็ม ในฐานะเครื่องบินรุ่นปรับปรุง ช่วยให้โซเวียตสามารถหลีกเลี่ยงข้อจำกัดที่เข้มงวด ซึ่งอาจถูกนำมาใช้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ข้ามทวีปแบบใหม่กลยุทธ์นี้ยังขยายผลไปถึงการออกแบบทางกายภาพ โดยตู ยี่สิบสอง เอ็ม ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับท่อรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งมีรายงานว่าถูกถอดออกในภายหลัง อันเป็นผลมาจากการเจรจา เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกจัดชั้น เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลข้ามทวีป ปรัชญาการออกแบบปีกพับได้ Variable Sweep Wing ตู ยี่สิบสอง เอ็ม นำเทคโนโลยีปีกพับได้ที่กำลังเป็นที่นิยมในยุคนั้นมาใช้ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของเครื่องบินขับไล่ มิก ยี่สิบสาม และเครื่องบินโจมตีซู สิบเจ็ด ซึ่งให้ข้อได้เปรียบที่สำคัญ สาม ประการ หนึ่ง แรงยกสูงขณะวิ่งขึ้น เมื่อกางปีกออกจนสุด จะช่วยสร้างแรงยกได้ดี ทำให้สามารถใช้ทางวิ่งที่สั้นลง แม้ต้องบรรทุกอาวุธหนัก สอง ประสิทธิภาพในการบินเดินทาง การปรับองศาปีกให้เหมาะสมขณะบินเดินทาง ช่วยลดแรงต้าน ส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิง และมีพิสัยการบินไกลขึ้น สาม สมรรถนะที่ความเร็วสูง เมื่อลูบปีกไปด้านหลังจนสุด จะช่วยลดแรงต้านอากาศพลศาสตร์ ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วสูงในระดับเหนือเสียงอย่างมีประสิทธิภาพ จากแนวคิดการออกแบบที่ล้ำสมัย และกลยุทธ์ทางการเมืองที่แยบยลนี้เอง ทำให้เครื่องบินต้นแบบลำแรกได้ถือกำเนิดขึ้น และนำไปสู่วิวัฒนาการในรุ่นต่างๆที่ทรงพลังยิ่งขึ้น วิวัฒนาการของ Backfire ตัว ยี่สิบสอง เอ็ม ผ่านการพัฒนาและปรับปรุงมาหลายรุ่น แต่ละรุ่นมีคุณสมบัติและการปรับปรุงที่แตกต่างกันไป จนกลายมาเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สมบูรณ์แบบในรุ่นสุดท้าย รุ่นทดสอบสู่สายการผลิต เอ็ม ศูนย์ และ เอ็ม หนึ่ง Tu ยี่สิบสอง เอ็ม ศูนย์ เป็นเครื่องบินรุ่นก่อนการผลิต Pre-Production ที่ถูกสร้างขึ้นมาจำนวน เก้า ลำ รุ่นนี้ยังคงมีข้อบกพร่องอยู่ และถือเป็นเพียงเครื่องบินต้นแบบเพื่อการทดสอบ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม หนึ่ง เป็นรุ่นนำร่องที่ผลิตออกมาจำนวน เก้า ลำ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นรุ่นที่เข้าสู่สายการผลิตจำนวนมากอย่างแท้จริง Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สอง Backfire B กำลังหลักรุ่นแรก Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สอง คือรุ่นแรกที่เข้าสู่สายการผลิตจำนวนมากอย่างจริงจัง โดยถูกผลิตขึ้นมาถึง สองร้อยสิบเอ็ด ลำ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพโซเวียตในยุคนั้น มีคุณสมบัติที่สำคัญคือ เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ เอ็น เค ยี่สิบสอง ขีดความสามารถในการบรรทุก สามารถบรรทุกอาวุธได้หนักถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลกรัม อาวุธหลัก ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ Kh ยี่สิบสอง จำนวน หนึ่งถึงสาม ลูก อาวุธป้องกันตัว ติดตั้งปืนใหญ่อากาศ จี เอส เอช ยี่สิบสาม ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร แบบลำกล้องคู่ที่ท้ายเครื่อง ซึ่งควบคุมด้วยเรดาร์สำหรับป้องกันตัวเองจากการโจมตีของเครื่องบินขับไล่ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม Backfire สี่ รุ่นสมบูรณ์แบบที่อันตรายที่สุด นี่คือรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ และถือเป็นรุ่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Backfire ซึ่งยังคงประจำการอยู่ในปัจจุบัน โดยทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า การปรับปรุงที่สำคัญที่สุด สาม ประการได้แก่ หนึ่ง เครื่องยนต์ที่ทรงพลังกว่า เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ Kuznetsov เอ็น เค ยี่สิบห้า ที่ให้แรงขับสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลให้สมรรถนะโดยรวมดีขึ้นมาก สอง อากาศพลศาสตร์ที่เหนือกว่า ออกแบบท่อรับอากาศเข้าเครื่องยนต์ใหม่เป็นแบบลิ่ม คล้ายกับที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ มิก ยี่สิบห้า และ เอฟ สิบห้า ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าในการจัดการกับการไหลของอากาศที่ความเร็วเหนือเสียง พร้อมทั้งเพิ่มองศาการลู่ปีกสูงสุดเป็น หกสิบห้า องศา ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศพลศาสตร์ได้อย่างมหาศาลที่ความเร็วสูง การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดศูนย์ห้า มัค สาม ระบบอาวุธที่หลากหลายขึ้น รองรับการติดตั้งอาวุธรุ่นใหม่ๆ เช่น ขีปนาวุธความเร็วสูง Kh สิบห้า ที่สามารถบรรทุกได้มากถึง สิบ นัด ประวัติการใช้งาน จากผู้พิทักษ์สู่ผู้โจมตี ตลอดอายุการใช้งานอันยาวนาน ตู ยี่สิบสอง เอ็ม ได้ผ่านสมรภูมิจริง และปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน บทบาทของมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย จากภัยคุกคามในสงครามเย็น สู่เครื่องมือในสงครามร่วมสมัย บทบาทหลักดั้งเดิมของตู ยี่สิบสอง เอ็ม คือการเป็นเครื่องบินโจมตีทางทะเล Maritime Strike ภารกิจสำคัญคือการจมกองเรือบรรทุกเครื่องบินของ NATO ซึ่งเป็นหัวใจของแสนยานุภาพทางนาวีของสหรัฐ เหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันน่าสะพรึงกลัวนี้ เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อฝูงบินตู ยี่สิบสอง เอ็ม จำนวน แปด ลำ ทำการซ้อมรบ โดยบินเข้าจำลองการโจมตีกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Enterprise และ ยู เอส เอส Midway ในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ การกระทำดังกล่าวเป็นการแสดงแสนยานุภาพและส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนถึงภัยคุกคามที่สหรัฐต้องเผชิญ สมรภูมิรบจริงครั้งแรก อัฟกานิสถานและปัญหาที่ซ่อนอยู่ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม ถูกใช้งานในสมรภูมิจริงเป็นครั้งแรกในช่วงสงครามโซเวียตอัฟกานิสถานระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยทำภารกิจทิ้งระเบิดธรรมดาจำนวนมากเพื่อสนับสนุนการถอนกำลังของกองทัพโซเวียต อย่างไรก็ตาม การรบในครั้งนี้ได้เปิดเผยจุดอ่อนที่สำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้ นั่นคืออัตราความพร้อมรบที่ต่ำมาก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนื่องมาจากคุณภาพการผลิตที่ต่ำ รวมถึงเครื่องยนต์และโครงสร้างอากาศยานที่มีอายุการใช้งานสั้น จนมีรายงานว่ากองทัพอากาศเคยพิจารณาที่จะดำเนินคดีกับสำนักออกแบบตูโปเลฟเลยทีเดียว ยุคหลังโซเวียตและความขัดแย้งร่วมสมัยหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต กองทัพอากาศรัสเซียยังคงนำตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ไปใช้งานในความขัดแย้งต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น สงครามเชชเนียครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ใช้ในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินใกล้เมืองกรอสนี สงครามรัสเซียจอร์เจีย สองพันแปด ในสงครามครั้งนี้ เครื่องบินลาดตระเวนรุ่นดัดแปลง ตู ยี่สิบสอง เอ็ม อาร์ จำนวนหนึ่งลำ ถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศ บุ๊ก เอ็ม หนึ่ง ของจอร์เจีย สงครามกลางเมืองซีเรีย ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม สองพันสิบเจ็ด ถูกนำมาใช้ในภารกิจทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายของกลุ่ม ไอ เอส อย่างต่อเนื่อง สงครามยูเครน สมรภูมิพิสูจน์และสุสาน นับตั้งแต่การรุกรานยูเครนเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องบินตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม มีบทบาทสำคัญในการยิงขีปนาวุธ Kh-22 เข้าใส่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในยูเครน รวมถึงการทิ้งระเบิดใส่เมืองมาริอูโปล อย่างไรก็ตาม สมรภูมินี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเปราะบางของมันต่อภัยคุกคามสมัยใหม่เช่นกัน โดยฝูงบิน Backfire ได้รับความสูญเสียที่สำคัญหลายครั้ง ความเสียหายจากการโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม หลายลำได้รับความเสียหายหรือถูกทำลายขณะจอดอยู่ที่ฐานทัพอากาศจากการโจมตีด้วยโดรนของยูเครน การอ้างว่าถูกยิงตกในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ยูเครนได้อ้างความสำเร็จในการยิงเครื่องบินตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ตกเป็นครั้งแรกกลางอากาศด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ ขณะที่ทางการรัสเซียระบุว่าเครื่องบินตกจากเหตุขัดข้องทางเทคนิค ซึ่งหากคำอ้างของยูเครนเป็นจริง จะถือเป็นการสูญเสียทางยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญ ประวัติการใช้งานอันยาวนานได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่หลากหลายของตู ยี่สิบสอง เอ็ม แต่ในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่เครื่องบินยุคสงครามเย็นต้องเผชิญในสมรภูมิยุคใหม่ ขีดความสามารถและระบบสำคัญ เบื้องหลังปฏิบัติการที่น่าเกรงขามของตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม คือการทำงานร่วมกันของทีมลูกเรือและระบบเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจโจมตีทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะ หัวใจและสมอง ทีมลูกเรือและระบบตรวจจับ ตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ปฏิบัติการด้วยทีมลูกเรือ สี่ นาย ซึ่งแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบที่ชัดเจน นักบินควบคุมการบินหลักของเครื่องบิน นักบินผู้ช่วยช่วยเหลือนักบินและทำหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่ระบบเชิงรุก Offensive Systems Officer ทำหน้าที่เป็นผู้นำร่องและผู้ควบคุมระบบอาวุธ โดยใช้เรดาร์และกล้องเล็งเป้าในการกำหนดเป้าหมายโจมตี เจ้าหน้าที่ระบบเชิงรับ Defensive Systems Officer รับผิดชอบการใช้งานชุดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare Suite ทั้งหมด เช่น ระบบแจ้งเตือนเรดาร์ ระบบรบกวนสัญญาณ และระบบปล่อยเป้าลวง ในการโจมตีเป้าหมาย เครื่องบินจะใช้ระบบเซ็นเซอร์หลัก สอง ระบบ หนึ่ง เรดาร์ทิ้งระเบิดและนำร่อง ติดตั้งอยู่ใต้ส่วนหัวของเครื่องบิน ทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมายภาคพื้นดิน และเป้าหมายทางทะเลขนาดใหญ่ เช่น เรือรบ และส่งข้อมูลไปยังระบบควบคุมการยิงขีปนาวุธ สอง กล้องเล็งเป้าทิ้งระเบิด เป็นระบบสำรองที่ใช้กล้องโทรทัศน์ในการเล็งเป้าหมายด้วยสายตาสำหรับการทิ้งระเบิดธรรมดา ระบบอาวุธ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม มีระบบอาวุธหลักดังนี้ ขีปนาวุธ Kh ยี่สิบสอง Kh สามสิบสอง นี่คืออาวุธหลักที่ถูกออกแบบมาคู่กับ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม โดยเฉพาะ เป็นขีปนาวุธขนาดใหญ่ หนักเกือบ หก ตัน ที่มีความเร็วสูงมาก สูงสุดถึง สี่จุดหก มัค มีพิสัยยิงไกล และถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจต่อต้านเรือรบโดยเฉพาะ ขีปนาวุธ Kh สิบห้า เป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธีความเร็วสูงที่มีขนาดเล็กและระยะยิงใกล้กว่า Kh ยี่สิบสอง แต่มีความคล่องตัวสูงและสามารถบรรทุกไปได้ในจำนวนมาก ระเบิดทั่วไป Free Fall Bombs Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม มีขีดความสามารถในการบรรทุกระเบิดธรรมดาได้เป็นจำนวนมหาศาล เช่น ระเบิดแรงสูงขนาด สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ ได้ถึง หกสิบเก้า ลูก หรือระเบิดขนาดใหญ่ อย่างระเบิดแรงสูงขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ ได้ แปด ลูก ปืนป้องกันตัว ที่ท้ายเครื่องบิน มีการติดตั้งป้อมปืน จี เอส เอช ยี่สิบสาม ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร แบบลำกล้องคู่ ที่ควบคุมจากระยะไกล ทำหน้าที่เป็นปราการด่านสุดท้ายในการป้องกันตัวเอง จากการโจมตีของเครื่องบินขับไล่ข้าศึก ด้วยระบบที่ครบครันเหล่านี้ ทำให้ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ยังคงเป็นอากาศยานที่น่าเกรงขาม แม้ว่าเทคโนโลยีพื้นฐานจะมาจากยุคสงครามเย็นก็ตาม การปรับปรุงเพื่อยืดอายุขัยและอนาคต แม้จะเป็นเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานมานานหลายสิบปี แต่กองทัพอากาศรัสเซียยังคงมีแผนที่จะใช้งาน Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ต่อไปอีกหลายปี ด้วยการดำเนินโครงการปรับปรุงและอัปเกรด เพื่อให้มันยังคงมีประสิทธิภาพในสนามรบสมัยใหม่ โครงการ เอส วี พี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง โครงการนี้เป็นการอัปเกรดระบบ Avionics ที่สำคัญ โดยมุ่งเน้นไปที่การติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ และระบบนำร่องด้วยดาวเทียมรุ่นใหม่ การปรับปรุงนี้ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการทิ้งระเบิดธรรมดาให้สูงขึ้นมาก จนเกือบเทียบเท่ากับอาวุธนำวิถีที่มีราคาแพง ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ Tu ยี่สิบสอง เอ็ม สอง เอ็ม นี่คือโครงการปรับปรุงครั้งใหญ่และทันสมัยที่สุด เพื่อยกระดับฝูงบิน Backfire ที่มีอยู่ให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นไปอีกขั้น การอัปเกรดที่สำคัญได้แก่ เปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ เอ็น เค สามสิบส อง ศูนย์ สอง ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ตู หนึ่งหกศูนย์ เอ็ม สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและแรงขับ ระบบ Avionics และเรดาร์ใหม่ จะมีการเปลี่ยนระบบ Avionics ใหม่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการติดตั้งเรดาร์แบบ Phased Array รุ่นใหม่ เอ็น วี สี่สิบห้า และปรับปรุงห้องนักบินให้ทันสมัย ขีดความสามารถด้านอาวุธ การปรับปรุงนี้จะทำให้ตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม เอ็ม สามารถติดตั้งและใช้งานอาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ล่าสุดได้ เช่น Kh-47 เอ็ม สอง คินชาน โครงการเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะยืดอายุการใช้งานของตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ออกไปอีกอย่างน้อย สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี เพื่อให้มันยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศรัสเซียต่อไป บทสรุป มรดกของ Backfire เรื่องราวของตู ยี่สิบสอง เอ็ม Backfire คือมหากาพย์แห่งวิศวกรรมการบินและยุทธศาสตร์การทหารที่ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ มันถือกำเนิดขึ้นจากความล้มเหลวของเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า และถูกผลักดันให้เป็นจริง ผ่านชั้นเชิงทางการเมือง อันซับซ้อนในยุคสงครามเย็น บทบาทของมันได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จากสัญลักษณ์แห่งการป้องปรามทางยุทธศาสตร์ ที่คอยคุกคามกองเรือบรรทุกเครื่องบินของ NATO สู่การเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดในสงครามตามแบบ ที่ถูกใช้งานจริงในหลากหลายสมรภูมิ ตั้งแต่อัฟกานิสถาน เชชเนีย ซีเรีย ไปจนถึงยูเครนในปัจจุบัน ตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ยังคงเป็นอากาศยานที่น่าเกรงขาม ด้วยความสามารถในการบรรทุกอาวุธหนักและความเร็วสูง แต่ในขณะเดียวกัน สมรภูมิยุคใหม่ก็ได้เผยให้เห็นถึงความเปราะบางของมันต่อภัยคุกคาม เช่น โดรน และระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ถึงกระนั้น ด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การบินที่ยังมีลมหายใจ และจะยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่โดดเด่น และมีเรื่องราวมากที่สุดลำหนึ่งในยุคไอพ่นตลอดไป